ให้มีครั้งที่สองนะ อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
ขอพระทำโทษไอ้เฮียนี่อย่างหนัก